สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าครัวกับ Wimol นะคะ มาทำไก่ต้มน้ำปลากันค่ะ มาชมวิธีทำกันเลยค่ะ Wimol จะใช้ไก่หนึ่งตัวนะคะ และสมุนไพรต่างๆค่ะ นำสมุนไพรต่างๆที่เตรียมไว้มาหั่นนะคะ ส่วนกระเทียมเราบุบๆก็พอนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำกันเลยค่ะ เครื่องปรุงรสก็มีนะคะ น้ำปลา และน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ พอน้ำเดือดเราก็เติมน้ำปลาลงไป และน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตามด้วยสมุนไพรต่างๆที่เตรียมไว้ค่ะ พอน้ำต้มเดือดแล้วเราก็นำไก่ใส่ลงไปค่ะ ปิดฝาและเคี่ยวไปประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ประมาณ สิบห้า นาที เราก็นำไก่มาพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ปิดฝาและเคี่ยวต่อไปค่ะ เอาละ ไก่ของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแซ่บๆกันค่ะ ส่วนประกอบของน้ำจิ้มนะคะ ก็มีกระเทียมพริกจินดาเขียวแดงนะคะ แล้วก็รากผักชี แล้วเราก็นำมาตำนะคะ Wimol จะตำแบบหยาบๆนะคะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลา และน้ำมะนาวค่ะ Wimol จะเติมน้ำสุกลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาแซ่บแซ่บค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าผักชีโรยหน้านะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ